อยากให้คนเชื่อในสิ่งที่เราพูด โดยไม่ต้องพูดเยอะ วันนี้จะเล่าให้ฟัง 3 เทคนิคจิตวิทยาที่ใช้ปั่นหัวคนแบบแนบเนียน เทคนิคแรก mirroring หรือกระจกสะท้อนพฤติกรรม เวลาคุยกับใคร ลองเลียนแบบท่าทางหรือโทนเสียงเขาแบบเนียนๆ เช่น เขายกแก้ว เราก็ยกแก้วเบาๆ หรือเขาพูดช้า เราก็พูดช้าเหมือนกัน สมองคนเราจะรู้สึกว่าคนนี้คุ้นจัง และเขาจะไว้ใจเรามากขึ้นโดยไม่รู้ตัว เทคนิคที่ 2 anchoring หรือเทคนิคกรอบเปรียบเทียบ สมมุติเราอยากขายของราคา 1,999 บาท อย่าเริ่มที่ราคานั้นเลย พูดก่อนว่ารุ่นพรีเมียม 9,999 แต่ตอนนี้มีโปรพิเศษเหลือ 1,999 สมองจะตีความว่า เฮ้ย ถูกลงเยอะ และเขาจะรู้สึกว่าคุ้ม ทั้งที่เราวางแผนไว้ตั้งแต่แรก เทคนิคสุดท้าย foot in the door หรือขอเล็กก่อน แล้วค่อยขอใหญ่ อันนี้ใช้ได้จริงมาก เช่น ขอให้เขาช่วยกดไลค์โพสต์ก่อน พอเขาทำไปแล้วเราขอต่ออีกอย่าง เช่น แชร์ต่อให้เพื่อน เขาจะมีแนวโน้มตอบตกลง เพราะสมองอยากรักษาความต่อเนื่องของการตัดสินใจ และทริคพิเศษอีกอย่าง ถ้าอยากให้คนโฟกัสเรา ให้หยุดสักครู่หนึ่งในตอนพูด ช่วงเงียบสั้นๆ จะทำให้เขาหันมาสนใจโดยอัตโนมัติเลย จำไว้นะ ใช้เทคนิคพวกนี้เพื่อสื่อสารให้ดีขึ้น ไม่ใช่เพื่อหลอกคน ถ้าชอบแนวนี้ กดไลค์ กดแชร์ แล้วตามมาฟังคลิปจิตวิทยาแบบนี้อีกได้เลย